ศาลเจ้าปิด ไม่มีที่ไป
สวยบ
โอ้โหกว่าจะออกไปกว่าจะถึงแล้วเวลา
่ ฝักหล่อมีแต่ฝักงามงามสีขาวก็ม
ขับยังไงนะคุณจับยังไงครับ จับอีย่างนี้
ต้องจับ
แล้วแล้วเบาะนี่ไม่ได้ไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม้
มื้ออื่นสิสาวแล วงามบ
โอ้โหแล้วเอียงตัวอย่างนี้เนาะ
่พุ่นน่ะ
อย่างนี้
โอ้
มีฝักเนาเลย
เอียงตัวขับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะตะกี้ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน
พุ่น
เบรกเอย
อืม
ก็ต้องเข้าเกียร์
อืม
เอาเกียร์เราทำเกียร์ขึ้นมา
เห็นบ
โอ้ถอยหน้าถอยหลัง่ได้
งามบ
โอ้ดูสิทำเองหมดเลยนะช่วยทำที่ต่างๆแล้วก็ขับรถนี้ไป
่ สิสาวแล้วเลี้ยงอุ้ยหุ ย
วัดสมาน
รัตนาราม
รัตนารามฉะเชิงเทราบริเวณตรงนั้นนะ
สาวทันบ่บุ
จะมีรถคันนี้จอดอยู่
ครับ
มีหุ่นอย่างนี้อยู่มาอุดหนุนกันหน่อย
ครับ ครับ
พอขายได้ไหม
เมื่อก่อนดีมากเดี๋ยวนี้ก็ก็เริ่มจะค่อยดีขึ้นนะแต่ยังไม่เท่าเดิม
ค่อยๆดีขึ้นใครดูรายการเสร็จแล้ว
ครับ
งามบ่งามบ่
ใครอยู่ใกล้ๆวัดสมานรัตนาราม
งามบ
ใครอยู่ตรง่แปดริ้วนะเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์จะไปใช่ไหม
ไม่ไม่ทุกเสาร์อาทิตย์
งามบ
โอ้ไม่ได้เฉพาะ
เดือน
่
เสาร์อาทิตย์ด้วยอีก
เดือนละครั้งก็ทำไม่ทันนะครับ
อ๋อ
เราต้องมาหยุดทำก็เดือนนึงอย่างมากสักครั้งหนึ่ง
อยากบอกกับตัวเองว่า